สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณ Kru Mink จะมาสรุป Science ให้ฟังนะคะ วิชา Science ในวันนี้ที่เราจะได้เรียนนะคะ ก็จะต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียน The reflection of sunlight by the moon for you to be able to answer the activity for the week ก็คือ teacher เนี่ยจะมาสอนเรื่อง reflection of sunlight by the moon นะคะ reflection ก็คือการสะท้อนนะคะ การสะท้อนแสงที่สะท้อนจากดวงอาทิตย์มายังดวงจันทร์นะคะ reflection of sunlight นะคะ แสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ไปยัง moon ดวงจันทร์นะคะ เรามาดูกันนะคะ ถ้าเด็กๆได้ดูคลิปแล้วนะคะ ที่คลิปที่ teacher เปิดให้นะคะ ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่บอกวิธีการเคลื่อนที่ของโลกและดวงจันทร์นะคะ ที่ส่งผลให้เราเห็นดวงจันทร์เป็นรูปต่างๆ เป็นครึ่งเสี้ยวเต็มดวงหรือว่าพระจันทร์ครึ่งดวงนะคะ เด็กๆลองทำที่บ้านดูก็ได้นะคะ นี่โดยวิธีการนะคะ นี่คือตัวเด็กเองนะคะ ตัวเด็กเองเนี่ยจะเปรียบเสมือน the earth ก็คือโลกนะคะ แล้วก็เราก็จะถือแท่งโฟมกลมๆเอาไว้ใช้แทนดวงจันทร์นะคะ the moon และมีหลอดไฟนะคะที่เป็นแทน the sun ก็คือดวงอาทิตย์นะคะ โดยที่เด็กๆที่ทำหน้าที่เป็นโลกและถือดวงจันทร์อยู่นะคะ ก็จะหมุนหมุนหมุน โดยที่ดวงอาทิตย์เนี่ยจะอยู่เฉยๆนะคะ ซึ่งแทนได้ว่าโลกและดวงจันทร์เนี่ยจะมีการหมุนรอบซึ่งกันและกันนะคะ โลกก็จะหมุนรอบตัวเองนะคะ แล้วก็จะหมุนรอบซึ่งกันและกันกับดวงจันทร์ด้วยนะคะแต่ว่าคุณ Kru Mink เนี่ยอาจจะไม่ใช่คุณครูที่สอนเกี่ยวกับดาราศาสตร์นะคะ คุณครูก็จะสอนตามความเข้าใจ แล้วก็คุณครูก็ไปถามเพิ่มเติมจากคุณครูที่เขาสอนดาราศาสตร์มาด้วยนะคะ มาอธิบายให้เด็กๆฟัง เมื่อเด็กๆหมุนแล้วเนี่ย แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะสะท้อนมามากน้อยตามการหมุนของเรานะคะ หมุนไปเรื่อยๆเด็กๆก็จะเห็นนี่ พระจันทร์เสี้ยว อันนี้ใช่ไหมคะ เป็นประมาณนี้ ด้านนี้ที่มันไม่ส่องเราก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ หรือถ้าเกิดพระจันทร์โลกเนี่ยอยู่ในหมุนมาอยู่ในที่ที่บังแสงจากดวงอาทิตย์ไปที่ดวงจันทร์พอดีเนี่ย เราก็จะมองไม่เห็นดวงจันทร์ในคืนนั้นนะคะ ซึ่งมันจะเป็นปรากฏการณ์พิเศษที่อาจจะไม่ได้เกิดบ่อยๆนะคะ ที่เราอาจจะเรียกว่าคืนเดือนมืด ที่เราจะมองไม่เห็นพระจันทร์เลยนะคะ เพราะว่าโลกเนี่ยมันบังแสงพอดีนะคะ ที่มันหมุนนะคะ หมุนกันมาในรอบที่บังพอดีนะคะ ซึ่งเมื่อหมุนก็จะเห็นเป็นรูปต่างๆนะคะ ดังนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีชื่อเรียกที่ต่างกันในภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ถ้าเป็นพระจันทร์ครึ่งนะคะ พระจันทร์ครึ่ง ครึ่งซีกแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า half moon half moon นะคะ แต่ถ้าเกิดนี่เห็นเกือบหมดเลยนะคะ แหว่งไปหน่อยนึงนะคะ เราจะเรียกว่า gibbous gibbous moon นะคะ ถ้าเต็มดวงนะคะ เต็มดวงเราเรียกว่า full moon full moon นะคะอ่ะมาจนถึงแบบนี้ เห็นแค่เสี้ยวเดียวนะคะ เห็นแค่เสี้ยวเดียวนะคะ เรียกว่า crescent moon crescent moon นะคะ หรือถ้าในกรณีที่คุณครูบอกว่าอยู่ในมุมที่บังพอดีเลย มองไม่เห็นเลย ก็จะเรียกว่า new moon นะคะ new moon ก็คือเราจะมองเห็นแบบมืดแบบนี้เลยนะคะ อาจจะมองไม่เห็นดวงจันทร์นะคะ When the moon does not reflect light from the sun, the moon does not shine. Teacher ให้เราจำเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ the moon does not reflect light ดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ไม่สะท้อนแสง นี่ does not นะคะ จากดวงอาทิตย์ มันจะไม่มีแสงสว่างในตนเองมันจะไม่ส่องแสง เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยปกติแล้วดวงจันทร์จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองอยู่แล้วนะคะ เด็กๆ เราจะมองเห็นดวงจันทร์ได้จากแสงของดวงอาทิตย์ที่สะท้อนมายังโลกของเราไปยังดวงจันทร์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแสงจากดวงอาทิตย์ไม่ได้สะท้อนโลกไปถึงดวงจันทร์ ดวงจันทร์มันก็จะไม่มีแสงสว่างเราก็จะมองไม่เห็นนะคะเรามาดูงานในวันนี้กันดีกว่านะคะ ข้อ E ก่อนนะคะ ข้อ E Two students carry out the test to simulate the reflection of sunlight by the moon เด็กๆสองคนนี้นะคะกำลังทดลองนะคะการสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ไปยังดวงจันทร์นะคะ โดยที่เด็กคนหนึ่งถือโฟม และอีกเด็กอีกคนนึงนะคะทำหน้าที่ส่องแสงไปยังแสงจากไฟฉายไปยังดวงจันทร์นะคะ เราเรียกแสงจากไฟฉายนี้นะคะ ก็คือ torch light นะคะ ก็คือไฟฉายนะคะ เรามาดูซิว่าเราต้องตอบอะไรบ้าง What is represented by represent นะคะ ก็คือเป็นตัวแทนนะคะ represent แปลว่าตัวแทน อะไรคือตัวแทนจากสิ่งต่อไปนี้ หรือเรียกง่ายๆว่าสิ่งต่อไปนี้ที่เราใช้ในการทดลองเนี่ยใช้แทนอะไรนะคะ torch light torch light คุณครูบอกแล้วว่า torch light ใช้แทนอะไรคะ ที่มันส่องแสงไปมันคือ ดวงอาทิตย์ใช่แล้วค่ะดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆก็ต้องตอบว่า the sun the sun the sun นะคะ ต่อไปค่ะ แล้วแสงที่ไม่ใช่แสง แล้ว foam ball นะคะ foam ball ที่ได้รับการสะท้อนแสงมาจากดวงอาทิตย์เนี่ย เขาเรียกแทนว่าอะไรคะ ใช้ foam ball แทนอะไรคะ ดวงจันทร์ดวงจันทร์ก็คือ the moon the moon แล้วข้อที่สอง What happens if the moon does not reflect light? แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดวงจันทร์เนี่ยไม่ได้แสงที่กระทบมาจากดวงอาทิตย์ มันจะเกิดอะไรขึ้นเด็กๆจำได้ไหมคะที่teacher ย้ำให้เราจำนี่ The moon does not shine นะคะเราก็ตอบไปเลยว่า The moon does not shine ลืมจุด full stop นะคะ The moon does not shine ก็คือดวงจันทร์จะไม่มีแสงสว่างนั่นเอง เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ข้อ F ข้อนี้ง่ายมาก ๆ เลย Circle the impossible shapes of the moon that you can see in the sky. ให้เราวงกลมนะคะ รูปทรง รูปร่างของดวงจันทร์นะคะ ที่มันจะเป็นไปได้ที่เราจะมองเห็นในแต่ละคืนบนท้องฟ้านะคะ ที่เราได้เรียนมานะคะ มีกี่รูปแบบ แบบไหนบ้างที่มันจะเกิดขึ้นได้ให้เด็กๆวงกลมเลย หรือเด็กๆจะระบายสีด้วยก็ได้นะคะ เช่น รูปแรก พระจันทร์ครึ่งหนึ่ง ครึ่งดวง มองเห็นได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้เราย้อนกลับไปดูตรงนี้ เห็นไหมคะ เราจะมองเห็นพระจันทร์รูปแบบใด ๆ บ้าง เราก็ไปวงกลมเลยนะคะ เช่น อันแรกเห็นได้เลยเป็น half moon ใช่ไหมคะ เป็นครึ่งดวงนะคะ เราก็วงกลมไปเลยนะคะ วงกลม แล้วเราอาจจะทำอะไรด้วยคะ ระบายสีด้วยก็ได้นะ เพื่อความสวยงามนี่คุณครูระบาย ระบายสีด้วยก็ได้นะคะ หรือจะวงกลมอย่างเดียวก็แล้วแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็ดูรูปอื่นๆนะคะว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมองเห็นดวงจันทร์ในรูปร่างแบบนี้นะคะ แล้วก็วงกลมให้ครบนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วทำงานให้เสร็จนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ